อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาถึงเรื่องของสเกลในคีย์ B minor นะครับ หรือว่าคีย์ D ก็เหมือนกันนะครับ แต่จะเน้นไปในทาง minor หรือว่าทางสเกลของ flamenco นะครับ โอเค ทีนี้ในลักษณะของ B minor ถ้าเรา ถ้าเราไล่สเกลในในในรูปแบบที่เราทาบนิ้วแบบนี้ นะฮะ มันก็จะเป็น เราก็จะไล่เราก็จะไล่จากนี้ถ้าเป็น B minor นะ อันนี้ แล้วก็ตอนนี้ ส่วนตรงเนี้ย เราสามารถที่จะใช้ตัวนี้ได้ จะข้ามไปจะเล่นแบบสามโน้ตตรงนี้ก็ได้ อ่า โอเค ทีนี้ถ้าเล่นอีกแบบนึงจะเป็นลักษณะนี้ อ่ามันต้องแบบนี้ประมาณนี้ อ่าอีกทีหนึ่ง อ่าพวกอาราบิกอะไรพวกเนี้ยนะฮะเรียกมันก็ถูกเหมือนกัน <laughs> แต่ก็เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับอีกทีหนึ่งก็คือ นะ โอเค ทีนี้เรา จะไล่แบบไหนก็ได้เราสามารถที่จะไปไปฝึกแบบนี้ก็ได้ เห็นนะธรรมดาก็ได้แบบนี้ธรรมดา ครับทีนี้พอเราเริ่มที่จะเป็นสเกลแบบในรูปรูปอื่นบ้างที่จะผสมเข้ามาก็เป็นลักษณะ เราจะเล่นเล่นตรงนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้ อ่า อ่าแบบนี้ก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้ถ้าอีกอันนึงก็คือลักษณะตัวนี้ ถ้าเราใส่ตัวนี้เข้าไปใช่ไหม เห็นนะ มันก็จะเป็นลักษณะของสามโน้ตในหนึ่งสายอ่าก็เป็นลักษณะนี้ หนึ่งสองสามนะสามโน้ตแล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ก็ได้ อ่า อ่า โอเคนะครับ ทีนี้ตรงนี้เราก็สามารถที่จะไล่สเกล B minor ได้เหมือนกัน นะ อ่านี่จะเป็นสามโน้ตในหนึ่งสายหมด อ่าจบไว้แค่นี้ แบบนี้ก็ได้ โอเคอีกเที่ยวหนึ่งเราใส่ตัวนี้ นะ อ่าได้ ตัวนี้ คือเวลาเราใส่ตัวโน้ต เรา เราจะเล่นมัน เอ่อ ตั้งชุดก็ได้สมมติว่าถ้าเราจะเล่นแบบธรรมดาธรรมดาใช่ไหมอย่างธรรมดา อ่า แบบนี้ก็ได้หรือเราจะ เวลาเราจะใส่ลูกแบบพวกสเกล harmonic เราเราไม่ต้องเล่นหมดทั้งทั้งแบบ เราสามารถเล่นสั้นๆได้นะครับอย่างเช่น อ่าแบบนี้ก็ได้ อ่าแบบนี้ก็ได้นะครับ โอเคทีนี้วกมาในตำแหน่งนี้ต่อ เห็นนะ โอเคนี่เราจับแบบนี้ก็ได้ B minor ตรงนี้ โอเค ถ้าเราเล่นลักษณะนี้ลักษณะนี้มันจะเป็นสเกลธรรมดา แต่ว่ามันสามโน้ตต่อหนึ่งสาย อ่า อ่าจะไล่มานี้ก็ได้ นี่ก็ได้นะครับ เห็นไหม หรือเราจะจบแค่ตัว D ตัวนี้ก็ได้ อ่า เอาแค่นี้ก็ได้ อ่า อ่าถ้าจะไปต่อก็ลงไปตรงนี้ สามนิ้วนี้ อ่าตรงนี้เราเราไม่ต้องไปตรงนั้นก็ได้เราหยุดไว้ที่ B minor ก็ได้ถ้าเรากลัวจะหลงนะครับ แค่ตรงนี้ โอเควิธีการเล่นเราสามารถที่จะนอกจากที่เราจะเล่นแบบสเกลแบบ เราสามารถที่จะเล่นเป็น อ่าแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่าแบบนี้ก็ได้ หรือเราจะมาเล่น เราจะฝึกแบบนี้มั่งก็ได้ลักษณะแบบนี้ อ่า หรือจะเป็นแบบนี้ อ่าก็ลองไปฝึกดูนะครับรู้สึกว่าจะยาวแล้วนะครับ <laughs> แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผมโชคดีครับ